สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ Chiquita จาก BABYMONSTER กัน หลังจากที่ล่าสุดเลยนะครับน้องแคนนี่หรือว่า Chiquita ของเบมอนมักเน่น้อย พลังอสูรคนนี้เนี่ยอีกหนึ่งตัวตึงอีกหนึ่งคนที่ขึ้นชื่อเรื่องความโซเอาได้รับใส่อะไรเนี่ยก็ขายดิบขายดีไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงกระโปรงรองเท้ากระเป๋าหรือว่าเครื่องประดับต่างๆ แม้แต่เครื่องประดับราคาหลักล้านเนี่ยก็ทำโซเอากันมาแล้ว ในส่วนของแฟนคลับน้องแคนนี่น้อง Chiquita เนี่ยทุกคนคือดีใจและภูมิใจในตัวเมนคนนี้มากที่แบบขายเก่งแล้วก็เลิศสุดๆ พลังแห่งความโซเอาเนี่ยมันร้อนแรงมากเลย แต่ว่าคนบางส่วนนะครับกลับบอกว่าการโซเอาของ Chiquita เนี่ยเหมือนเป็นการที่ทางค่ายนั้นจัดฉากขึ้นมาเพื่อให้สร้างกระแสเพื่อให้คนเนี่ยคิดกันไปว่า Chiquita นั้นขายของเก่งดังจนโซเอาทำไมเด็กที่เพิ่งเดบิวต์อายุแค่นี้ออกงานใส่เครื่องประดับราคาหลักล้านและโซเอาได้ทั้งๆที่เพลงก็ยังไม่ได้ดังมากกระแสวงกระแสของตัว member แบบเดี่ยวเนี่ยก็ไม่ได้ตุ้มตามขนาดนั้นไม่ได้มีผลงานอะไรการันตีถึงความดังของวงได้เลย แต่ทำไมถึงโซเอาเป็นว่าเล่น บางคนก็บอกว่าไหนที่เรียกโซเอาพอกลับเข้าไปดูในเว็บเนี่ยของบางชิ้นก็ยังคงมีขายตามปกติไม่เห็นจะโซเอาตรงไหนเลย ก่อนอื่นเนี่ยแฟนๆก็ขออธิบายนะครับเขาบอกว่าคำว่า sold out หรือบางแบรนด์เขาก็จะบอกว่า out of stock นั้นมันก็คือของหมดหลังจากที่มีกระแส Chiquita มา และแบรนด์ก็ต้องขึ้นว่าของหมดในเมื่อมันไม่มีของให้ขายแล้ว รอเติมสต็อกรอของใหม่มาแล้วก็กลับมาวางจำหน่ายเหมือนเดิม แต่ยังไงก็ตามสิ่งที่มันหมดเป็นเพราะว่าแฟนๆของ Chiquita เนี่ยตามไปซื้อกัน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือว่าอะไรอื่นๆอีกมากมาย ไม่ใช่แค่ผู้หญิง แต่ว่าผู้ชายก็ซื้อได้ บางคนอยากจะสะสมของที่ Chiquita ใช้อ่ะก็ตามซื้อ บางอย่างเนี่ยเป็นพวกต่างหูกระเป๋าตอนนี้เขาก็ยูนิเซ็กกันหมดแล้ว ต่อให้จะ fanboy เยอะกว่าหรือจะ fangirl เยอะกว่า มันก็ขายดิบขายดีขายหมดเหมือนกันได้อยากให้ทางน้องแอนเนี่ยเขาทำความเข้าใจกับเรื่องคำว่า out of stock ของหมดเติมของใหม่ และมันหมดเพราะว่าคนไปซื้อตาม Chiquita กันอะไรแบบนี้ต้องทำความเข้าใจ แต่ถ้าจะบอกว่าเด็กที่เพิ่งเดบิวต์ยังไม่ได้ดังมากมายขนาดนั้นทำไมทำโซเอาได้ก็มันมีหลักฐานให้เห็นแล้วทางแบรนด์ก็ออกมาพูดถึงว่าหมดเพราะ Chiquita นะ แล้วก็มีคนออกมา support มากมาย มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เห็นกันไปโดยที่ไม่ต้องมาหาคำตอบอะไรแล้วว่าเพราะอะไรทำไมถึงโซเอาก็เพราะว่าเป็น Chiquita และเป็น BABYMONSTER ประมาณนี้นะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ ลองคอมเมนต์มากันหน่อยแต่เราเชื่อว่าแฟนคลับของ Chiquita เนี่ยน่าจะต้องเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ผ่านหูผ่านตาแน่นอน ที่มาหาว่าน้องแคนนี่เนี่ยไม่ได้ทำโซเอาจริงนะครับ แต่อันนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าทางค่ายทำขึ้นมาเพื่อที่จะเรียกกระแสให้กับ Chiquita แฟนคลับของน้องและเบมอนเนี่ยมนตรีก็บอกเลยว่าอันนี้ไม่จริง มันจะทำแบบนั้นได้ยังไงในเมื่อต้องร่วมงานกับแบรนด์ใหญ่ๆ ซึ่งเขาไม่เอาชื่อเสียงมาแลกแน่นอนและที่สำคัญทางค่ายคงไม่มีแบบการทุ่มเงินเพื่อซื้อของที่น้อง Chiquita ใส่ให้หมดให้โซเอาเพื่อเรียกกระแสแน่นอน ให้ความปังของ member แต่ละคนทำงานกันเองจะดีกว่าและมันจะออร์แกนิกที่สุด คลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยสวัสดีครับ